ดรัมเมเยอร์กันนะครับดรัมเมเยอร์ไงไหนมันใหม่โชว์ อุ้ย อยู่นี่
นี่
เฮ้ย ว่าไงคะคุณปอทำต่อไหม
เดี๋ยว
ถามที่เฉย
อัปปาดะโกอัปปา
สองสองหนึ่งแต่ อุ้ยโย
พี่วิงถ่ายแบบวิดีโอยาวเหรอ
ใช่ โอ้นานๆทีจะได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายตั้งนานแล้ว
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ยจ้า
ต้องล้าสองมือเพราะอันนี้มันนี่
ไหนรับสม หนึ่งสองสาม ได้ใช่ไหม
ไม้ใหญ่หน่อยได้ไหม ขอยืมไม้ใหญ่หน่อย
ไหนหนึ่งสองสามมาใหม่โชว์อีกรอบนึง ขอแบบท่าสวยๆท่าไงก็ได้ท่าแบบไหนก็ได้ หนึ่งสองสามมาใหม่เพื่อ การแสดงโชว์ที่เดินต้นขึ้นแล้วนะครับ เอาเลย เดี๋ยววันนี้มีคลิปปิงไฮอินโกทูเดอะเกมเมอร์ด้วยลงเย็นนี้รอดูได้เลยนะครับ โอ้ยอาจจะบแก้ว <laughs> ว่าไงวะ เงี้ย เฮ้ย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 เกือบได้แล้ว
โอ้ย
เฮ้ย โดนหัวอะไรโดนหัว ไม้โดนหัวเฮ้ย
เบ้
อะไร
ลมมันพัดอ่ะมันทรงตุกมันไม่อยู่
ทรงไม่อยู่ทรงตัวไม่อยู่ใช่ไหม มันทรงตัวไม่อยู่ใช่ไหมมันก็เลย ลมพัด วันนี้ลมค่อนข้างดีเลย
อ๋อหนูรู้แล้ว พี่ไม่กี้
เมื่อกี้มันแบบอะไร
มันจะมันมาต่อกันไม่รู้ว่า
มาใหม่ทำเหมือนคนแบบโดนจับเข้าคุกอะ แบบว่าเอาไม้ไว้ข้างหลังอะแล้วแบบเหมือนโดนคนจับโดนประหารอะ
ไม่ได้
เอออย่างนั้นอะอย่างนั้นอะ ฐานจับตัวมันไปประหาร
มีวิชา
เอาจัดการฟันเลยฟันเลยเอาเจือเอาดรัมเมเยอร์ดรัมเมเยอร์โชว์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาสึก ว่าไงคะคุณพี ไม่สนใจเลย
บอกน้องให้ยืมไม้ยาวก่อนเดี๋ยวค่อยถ่าย
โอเคโอ้วันนี้อากาศดีมากเลยครับดูเมฆสิเมฆค่อนข้างสวยๆ
ดูดิ มะละกอค่ะ
นี่ครับ
เฮ้ยได้เสียงไหมเมื่อกี้
อะไร หุย ว้าว
หนูใช้ขบวนท่า
การปานอะไรปานอะไรก่อน
ไม่บอกไม่บอกไม่บอกขบวนท่าที่หนึ่ง
ปานไม่บอกอ๋อปานไม่บอกปานไม่บอกกระบวนท่าที่หนึ่ง
พอมาก
อ๋อโอปอพูดนี้ใช่ไหมปานไม่บอก
หวานไม่บอกขบวนท่าไม่บอก เออแขนหัก
แขนหัก
มันต้องฟาดแบบแรง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยเจ็บแขน
พอแล้วไหม อุ้ยจะแบว
เก่งกันลงหัว
หยุดไม่ได้
หยุดไม่ได้ใช่ไหม
อย่า
โอ้ย
ก็จริงจังจริงจัง
อุ้ยอย่า
ว้ายพี่ปิง
ทำไม
ไม่ลมชันต่อ
โอ้พี่ปิงไม่ได้ถ่ายสะพานโค้งอ่ะเมื่อกี้ เรื่องการสะพานโค้งอ่ะ
เออถ่ายไหมล่ะมา เดี๋ยวพี่ถ่าย
เฮ้ยมันไม่ได้มันใหม่ลองก่อนเลย อันนั้นมันตีลังกา งั้นไม้ยาวพี่ขอยืมหน่อยนะ
ว่าทำไมไม่ให้ยืมคุณให้ยืมบ้างสิ คุณพี่
แล้วพี่อปอก็จะขโมยไปเลย
ขโมยบ้า
ไม่ขโมยพี่ปอเขาไม่ขโมยเขาไม่แกล้งหรอก
ขโมยบ้าดิ
เออ
พี่อปอก็เคย
ว้าย
คนอื่น
อะไรนะ
ขโมยไม้พี่โอเพนนะอันนั้นนะ
ไหมหักไหมหักอ้าว
งั้นมันหักเองอ่ะ
ถ้ามันหักเองล่ะ
เอามา
โอเคที่สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกัน ไปติดตามต่อในคลิปนี้มีใคร N go to the camera ครับ บ๊ายบาย เจอกัน